สวัสดีค่ะ ชาวปีวอกนะคะ หรือปีลิงนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงชะตาของชาวปีวอกจะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นไพ่ดวงโดยรวมเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ต้องมาดูดวงส่วนตัวมาเช็คส่วนตัวนะคะ อย่านำคำทำนายนี้ไปตัดสินใจทำงานใหญ่ทำงานใดงานหนึ่งนะ ต้องมาถามส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าชาวปีวอกเขาเป็นคนยังไง เขาบอกว่าชาวปีวอกเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีไอเดียสร้างสรรค์ คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจอะไรปุ๊บปั๊บทำเลยอะไรเงี้ยนะ ปุ๊บปับฉับพลันนะบางที แล้วก็แบบเปลี่ยนใจก็ง่าย นะ รักง่ายหน่ายเร็วนะ ไหวพริบเป็นเลิศ เข้ากับคนได้ง่ายมาก ปรับตัวเก่งอยู่ง่ายสบายสบาย กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ไม่ได้ซีเรียสจริงจังอะไรมากมายนะ แล้วก็ไม่ได้เรื่องมากกับเรื่องการกินเลยนะคะ คนเกิดปีลิงนะ แล้วก็แล้วก็เป็นคนที่อยากทำอะไรทำเลยนะคะ ไม่แคร์คำติคำวิจารณ์ของคนอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนติดเพื่อนรักสนุกนะคะ ไม่ค่อยจะทะเยอทะยานเรื่องการงานเท่าไหร่ เป็นคนขี้เล่นอารมณ์ดีนะคะ ยิ้มง่ายยิ้มเก่งนะคะ ถ้าใครเป็นคนที่มีเพื่อนเกิดที่เกิดปีลิงจะรู้เลยว่าเขายิ้มเก่งมากๆ อัธยาศัยดีด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าปีหน้าเขาเป็นยังไงบ้างนะ ปีหน้าเนี่ยใบแรกเนี่ย โอ้ แต่ก็มีอารมณ์สะดุดนิดนึงเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ ผิดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างมาข้ามปีเลยนะคะ คุณทำให้คุณแบบเครียดวิตกกังวลอาจจะเป็น ค้าขายผลกำไรการงานการเงินอะไรที่มันผิดพลาดหรือว่าไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังทำให้เราเครียดวิตกกังวลไปบ้างนะคะ ใครบางคนเนี่ยมีธุรกิจสามอย่างนะ จับงานไว้สามอย่าง หรือมีสามสาขา หรือมีเพื่อนร่วมงาน partner หุ้นส่วนเนี่ยสามคน หรือว่ามีลูกจ้างสามคนนะ ทำงานร่วมกันสามคน อะไรประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นไปได้ดี เพราะอนาคตจะได้รับข่าวดีอยู่แล้ว แต่อยากให้คุณเงยหน้าขึ้นมา มองถ้วยสองใบที่ตั้งอยู่นะคะ อย่าไปจมปลักอยู่กับอดีตที่มันผ่านมาแล้ว เท่านั้นเองนะคะ แค่นั้นนะคุณก็จะได้แบบเผลอๆได้ลูกจ้างดีด้วยนะ ใครติดป้ายรับสมัครพนักงานใหม่เนี่ยจะได้ลูกจ้าง เอ่อบุตรหลานบริวารลูกจ้างลูกน้องที่ค่อนข้าง alert อะน่ารักเบิกบาน แล้วก็เชื่อฟังคุณด้วยนะคะ เป็นคนที่คุมง่ายนะเด็กคนนี้อืมสดใสร่าเริงเบิกบาน แล้วก็ทำงานด้วยความเต็มใจนะ จงรักภักดีเลยแหละนะ ถ้าใครเป็นเจ้านายแบบ ระดับ ซี อี โอ คุณจะได้เด็กแบบนี้มาช่วยงานคุณนะคะ งานคุณเป็นงานที่สองหรืองานที่สามที่เป็นงานใหม่เนี่ย อาจจะยังไม่ค่อยลงตัวอะไรสักเท่าไหร่นะ คุณอาจจะต้องปรับอะไรหลายๆอย่างนะ รับซ้ายจ่ายขวาเงินก็เป็นเงินหมุนนะคะ ยังไม่ยังไม่คงที่สักเท่าไหร่สำหรับงานใหม่นะคะ หรือว่าใครก็ตามที่ เอ่อ ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ทะเยอทะยานมาก อย่างที่อ่านให้ตอนแรกแล้วปีลิงเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยทะเยอทะยานกับการงานเท่าไหร่ ค้าขายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำมานานแล้วนะคะ มันก็ยังแบบมีหมุนเข้าหมุนออก รับซ้ายจ่ายขวาไปเรื่อยๆ แต่คุณก็ไม่ได้ซีเรียสหรือวิตกกังวลอะไร เพราะคุณก็หามาได้อยู่แล้วนะคะ เอ่อ ใครบางคนจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ด้วยนะคะ มีเกณฑ์เดินทางอย่างปุบปับฉับพลันเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องแบบ เออ ต้องรีบไป อืม อาจจะผิดหวังหรือสูญเสียอะไร อาจจะได้ไปงานสีดำนะคะ สีขาวดำนะ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางแบบปุบปับฉับพลันไปงานศพนะ ได้เช่นกันนะ ทำให้คุณแบบสูญเสียเสียใจผิดหวังนะ ขึ้นมาสามใบเลย มันมีโอกาสมากๆเลยให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะนะคะ ชาวปีวอกนะ อืม การงานใครบางคนสมัครงานใหม่หรือมองหางานใหม่หรืองานที่ทำประจำอยู่คุณอาจจะถูกย้ายตำแหน่งงานย้ายแผนกหรือว่าย้ายที่ทำงาน หรือสมัครงานที่ใหม่แล้วเขาเรียกไปสัมภาษณ์เนี่ยที่ไกลๆคุณจะต้องเดินทางไกลมีการเดินทางแล้วก็แบบปุบปับฉับพลันด้วยนะแต่คุณก็เอ่อพร้อมที่จะไปแหละถึงจะมีอุปสรรคแล้วก็เหนื่อยยากลำบากนิดนึงนะเพราะแบกรับภาระด้วยตัวเองคนเดียวต้องดูแลตัวเองมาตลอดนะไม่มีใครช่วยเหลือคุณเนี่ยนะคะแต่คุณจะฝ่าฟันอุปสรรคนั้นได้ด้วยตัวคุณเองนะลิงอะนะทำอะไรก็ไวคล่องแคล่วว่องไวปรื๊ดปรื๊ดปรื๊ดนะเป็นคนใจร้อนนิดนึงแต่เป็นคนใจกว้างด้วยเช่นเดียวกันนะคะตัดสินใจปุ๊บปั๊บทำเลยอะไรประมาณนี้นะเป็นคนนอนน้อยนอนไม่พอนะคะบางคนปวดกระดูกสันหลังปวดหลังบ่าไหล่ด้วยนะคะอืมด้วยภาระหน้าที่ทำงานมากหรือนอนไม่พอนี่แหละมันมีผลต่อสุขภาพของคุณนะนะคะบางคนปวดฟันนะบางคนนัดหมอไว้ว่าจะต้องไปทำฟันหรือไปรักษาสุขภาพอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าไพ่ดาบขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะอ่าแล้วก็อะไรอีกบางคนอยากจะผ่าตัดศัลยกรรมถามว่าทำได้ไหมทำได้แล้วจะเปลี่ยนแปลงเป็นทิศทางที่ดีขึ้นได้ถูกใจคุณว่างั้นเถอะทุกอย่างทุกสถานะเลยนะจะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าคุณจะผ่าตัดศัลยกรรมรักษาเอ่อสุขภาพหรือไปพบคุณหมออะไรเงี้ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคุณจะรักสวยรักงามมากขึ้นนะคะคุณผู้หญิงนะคะในช่วงปีหน้าโอเคเดี๋ยวมาดูความรักกันพอดีเห็นละอ่ะบางคน move on แล้วฉันโสดแล้วนี่โสดแล้วต้องสวยจริงมากโสดสวยไฉไลกว่าเดิมนะคะใครก็ตามที่ยังโสดแล้วเพิ่งหรือเพิ่ง move on ออกมาจากคนเก่านะมันจะมีอุปสรรคเครียดวิตกกังวลอยู่บ้างแต่คุณก็เอ่อเหมือนแบบ move on ได้อะนะปรับปรุงตัวเองทำตัวเองให้สวยดูดีขึ้นสวยหล่อขึ้นอะไรแบบนี้นะคะเป็นได้นะแล้วก็เอ่อ ใครโสดมีโอกาสพบเจออายุน้อยกว่านะคะ เป็นเด็กร่าเริงเด็กดีผิวขาวนะคะ ราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คบหาดูใจกัน ไปไปมามาถึงอาจจะปรับตัวกันยังไม่ได้นะคะ แล้วก็ยังไม่แน่นอนในความรักนะ ถ้าใครเพิ่งคบกันใหม่ๆ มีโอกาสเดินทาง มีโอกาสเดินทางไปมาหาสู่กัน เอาย้อนมาการเงินนิดนึง การเงินนะคะ ใครก็ตามที่นัดแล้วว่าจะจ่าย ไม่ว่าจะเป็น ลูกหนี้จะนำเงินมาให้ หรือลูกค้าที่ค้างไว้จะเอามาจ่ายให้ หรือจองแล้วมาจำแล้วแต่ยังไม่ได้มาเอาของ แล้วก็ยังไม่ได้จ่ายเงินเพิ่ม เงินที่นัดจ่ายจะถูกเลื่อนออกไปนะ จะได้ช้าออกไปนิดนึง เอ่ออาจจะมีงานดองค้างๆไว้นะคะ อืมภาระหน้าที่การงานบางคนเครียดมากวิตกกังวลมาก อันนี้ย้อนมาการงานนิดนึงนะคะ มีบางอย่างคาราคาซังอยากออกจากงานแย่แล้วบางคนออกไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่ธุรกิจส่วนตัวกรณีที่คุณเป็นลูกจ้างลูกน้องเขามานานแล้วนะคะ คุณอยากจะออกเหลือเกินงานที่เนี่ยมันไม่มีความสุขเลยอะแต่คุณจำเป็นต้องทำอยู่เพราะที่นี่เนี่ยให้ แบบ การเงินอะคุณต้องทำมาหากินเพราะคุณได้เงินจากที่นี่เลี้ยงเลี้ยงอาชีพของตัวเอง คุณก็ยังต้องแบกรับภาระนั้นอยู่ยังต้องทำอยู่บางคนมีหนี้สินคุณก็ออกไม่ได้อยู่ดีนะคะ คุณจะต้องหาเงินที่นี่ต่อไปนะ ให้รอเวลาโอกาสที่เหมาะสมก่อนนะคะ ใครบางคนทำงานหามรุ่งหามค่ำเป็นผู้นำซะด้วยซ้ำนะ เนี่ย อันนี้ ทำงานแบบทั้งกะกลางวันกลางคืนทำงานสองที่ทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกัน นะ ก็มี แล้วก็เป็น ผู้นำในครอบครัวแบกรับภาระไว้ตัวเองแต่ไว้ตัวเองแต่เพียงผู้เดียวเราต้องเป็นผู้นำเขาแล้วก็ต้องทำงานอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างที่จะเหนื่อยยากลำบากนะแต่ว่ามันก็ไปได้อยู่นะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ไพ่อื่นๆเพิ่มเติมอะย้อนมาความรักอะ ความรักเป็นยังไงคนโสด คนโสดที่โสดไม่จริง move on ได้สวยๆด้วยนะมีโอกาสศัลยกรรมที่อ่านไปแล้ว คนโสดที่โสดจริงๆโสดมานานแล้วมีเด็กเข้ามานะคะมีการติดต่อสื่อสารกันมีการเดินทางกันมีการเดินทางไปมาหาสู่กันแต่ยังไม่มั่นคงสักเท่าไหร่ส่วนคนที่มีคู่แล้ว มีครอบครัวแล้วก็นี่แหละค่ะต้องรับผิดชอบแล้วก็แบกรับภาระอะไรไว้ตัวเองแต่ตัวเองผู้เดียวนะเรามาดูไพ่นางฟ้าไพ่นางฟ้าเขาบอกอะไรเขาบอกว่าใครบางคนที่เป็นคนโสด move on แล้วมีโอกาสเจอคนที่ต่างเชื้อชาติต่างชาติต่างศาสนานะคะหรือคนไทยนี่แหละแต่ว่าบุคลิกลักษณะที่ไม่ได้ตรงสเปคไม่ได้ถูกใจกับคุณเลยแต่ว่าคุณสามารถปรับตัวเข้ากับเขาได้แล้วก็ไงเป็นการปรับตัวแล้วก็เผลอๆเนี่ยจากที่แบบเฉยๆอ่ะกลายเป็นความรักที่ดีขึ้นมาได้เพียงแค่คุณ heart to heart conversation คือคุยกันอย่างเปิดอกเปิดเผยจริงใจตรงไปตรงมานะแล้วเขาบอกว่านางฟ้าบอกว่าความรักครั้งนี้เนี่ยปลอดภัยสำหรับคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสไม่ได้มีมาหลายๆครั้งคุณต้องจริงใจเปิดเผยตรงไปตรงมานะคะอย่าเล่นๆแล้วคุณจะเจอคนที่จริงใจนะเจอคนที่ถูกใจจริงใจแล้วก็อยู่กับคุณได้ยาวๆนะคะ ใครบางคนในที่นี้เป็นคนที่มีสองบุคลิกอะ หรือเป็นคนที่แบบ ขี้สงสัยลังเลโลเลตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้อะไรแบบนี้หรือทำสองสิ่งในเวลาเดียวกันก็ได้เช่นกันนะคะ อืม เดี๋ยวมาดูไพ่ Wisdom นะคะ ว่าไพ่ Wisdom เขาบอกอะไรบ้าง เขาบอกว่าไพ่เสร็จก็คือให้คุณเร็วๆเนี่ยจะมีสิ่งดีๆเข้ามาใหม่ในชีวิตของคุณนี่ไงได้รับโอกาสได้รับข่าวสารดีๆเข้ามานะคะทำให้คุณเปิดใจรับสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆซะนะคะ แล้วก็ให้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนอย่ารีบไขว่คว้าหรือยังไม่ทันตัดสินใจไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเลยไปตัดสินใจแล้วมันจะแบบมีโอกาสผิดพลาดได้นะคะ ส่วนไพ่ใบนี้เนี่ยทิกทอกเขาบอกว่าหัวกลับด้วยเขาบอกว่าเวลาเนี่ยมันเดินผ่านไปแล้วมันไม่สามารถย้อนกลับมาแก้ไขอะไรที่ผิดพลาดในอดีตได้เพราะฉะนั้นทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะทำดีปัจจุบันอนาคตยังไงมันก็ดีนะหว่านพืชอย่างไรได้ผลเช่นนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูพระพิฆเนศนะคะพระพิฆเนศเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าคุณสามารถอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้ถ้าคุณแบบ ยอมแพ้สูญเสียอะไรบางอย่างไปเพื่อเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตนะคะก็คือ ให้หยุดพักบ้างก็ได้อะไม่จำเป็นต้องลุยอะไรไปซะหมดทุกอย่างแต่เพียงผู้เดียวนะเหนื่อยก็พักบ้างก็ได้นะให้ทำงานไปหรือว่าให้ใช้ชีวิตไปแบบ เอ่อ สนุกสนานเบิกบานบ้างมีดนตรีในชีวิตร้องเพลงบ้างก็ได้ไม่ต้องเครียดไปซะหมดทุกอย่างอะไรแบบนี้ผลทุกอย่างมันจะมันจะออกมาดีนะคะ ในชีวิตนะแล้วก็มีอะไรอีกเมื่อกี้อ่านสุขภาพไปแล้วยัง อ๋อสุขภาพ ไปแล้วเหลือเหลือใบนี้ใบนี้สุขภาพเขาบอกว่าให้ระวังนะ เออเขาเรียกว่าเลอเปรี้ยวอ่ะ กรดไหลย้อนอ่าหรือเป็นเหน็บชาระวังปวดแขนบ่าไหล่นะคะท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็เป็นไมเกรนด้วยระวังโรคเครียดนะแบกรับภาระอะไรมากเกินไปทำงานหนักเกินไปนอนน้อยนอนไม่พอนี่ไงทำให้คุณเครียดวิตกกังวลปวดหัวบ่อยๆทำให้มึนสมองไม่โปร่งไม่โล่งอะนะคะ โชคลาภมีไหมโชคลาภคุณจะได้รับข่าวสารนี่ไงข่าวดีส่วนมากจะเป็นคนรอบข้างหรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่านำโชคนำลาภมาให้คุณนะคะแต่ในนี้ไม่มีไพ่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเลยนะคะให้คุณระมัดระวังในการเล่น หุ้นเล่นหวยอะไรแบบนี้ด้วยนะคะโอเคขอบคุณมากที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะชาวปีวอกขอให้คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ขอให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นนะคะมีแรงบันดาลใจในการที่จะทำมาหากินต่อไปนะคะเฮงๆค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ